สวัสดีครับวันนี้ มาทำรีวิวนะครับ ครับตัวนี้ เป็นไม้ตียุงนะครับตัวนี้ มีอยู่4รุ่นนะครับนี่ครับ เรียงลำดับมาเลยก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ YH 888ครับ YH 23C YH 999 YH 23A ตัวนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับ ครับตัวนี้นะครับมี4รุ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ YH 23C ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำรีวิวนะตอนนี้นะครับ ส่วน YH 888ตัวนี้ยังไม่มีมาทำรีวิวนะครับเดี๋ยววันหน้าค่อยมาดูคลิปต่อไปถ้าเกิดได้มาเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูครับ ส่วนตัวนี้ YH 999นี่ตัวเป็นตัวถูกของมันนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟฉายนะครับ ครับส่วนตัวนี้ มีไฟฉายครับจะเป็นตัวรองจากตัวที่ผมทำรีวิวคือ YH 23A นะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องนะครับ ตัวนี้ครับ YH 23C เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ ครับอย่างแรกก็คือ 1 แบตเตอรี่แห้ง 2 หมุนไฟฉายออกได้ครับครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันยังไงครับแกะกล่องลองให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้รุ่นนี้เวลาชาร์จไฟนะครับตัวนี้ หมุนก้นครับนี่ครับมีไฟฉายนะครับตัวนี้ นี่ครับมีไฟฉาย เวลาชาร์จไฟเนี่ยเอาไว้ทางกลางครับ เอาไว้ที่ off นะครับไว้กลางครับนี่ครับ มีคำว่า off ถ้าเราไม่ใช้แล้วหรือว่าชาร์จไฟให้ไว้ off ตลอดนะครับด้านถ้าเลื่อนมาด้านบนคือปล่อยไฟขึ้นมาด้านนี้นะครับ ครับเวลาชาร์จใช้ตัวนี้นะครับชาร์จนะครับจะมีไฟสีเขียวขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทีนี้ พอชาร์จเต็ม ครับก็หมุนเข้าไปนะครับตัวนี้ หมุนเข้าไปตัวนี้ ใช้งานได้เลยครับตัวนี้ด้านล่างเป็นไฟฉายนะครับ ด้านกลางนี่ปิดนะครับอันนี้ เปิดไฟให้ระบบทำงานนะครับตัวนี้ไฟขึ้นมาด้านบนนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นที่ตียุงครับไฟนี่ใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เราก็กดตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น เขาบอกว่าเป็นรุ่นอมตะเพราะว่า ในตลาดนัดตอนนิยมขายกันมากรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้ทนทานนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวอินเทอร์เน็ตที่ชอบสรรหาซื้อลองเลือกรุ่นนี้ได้นะครับที่ว่าในตลาดนัด รุ่นนี้ผมใช้มาประมาณ 2-3 ปีนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับไปใช้ครับเดี๋ยวมาลองความแรงครับ วิธีแรกลองความแรงของไม้ตียุงนี่เลยครับ ให้เอาสวมถุงนะครับตัวนี้ตบอย่างนี้นะครับตบไว้อย่างนี้ เอาสวมถุงรองนะครับ เวลาเราเลือกไม้ตียุงเอาที่มันเสียงรุนแรงที่สุดนะครับ นี่แหละครับ ถ้าไม่แรง ตั้งแต่ครั้งแรกก็ไม่ต้องซื้อมานะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแบตเตอรี่แห้งถ้าโรงงานทำมาดีมันจะแรงตั้งแต่แรกครั้งแรกเลยนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ เสียงต้องรุนแรงนะครับ นี่ครับรุนแรงตั้งแต่ครั้งแรกนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ต้องแรงตลอดนะครับ บีบช่วงๆไปนะครับนะครับให้มันดังทั่วๆนะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีเลือกไม้ตียุงครับตามเทคนิคที่ผม เรียนมาแล้วก็ทดลองมาจากการซื้อนะครับต้องแรงตั้งแต่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ครับ ไฟฉายนี่เราปิดก็ได้ครับไฟฉายตัวนี้ตบตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถุงนี่เขาทำมาให้ลองนะครับ ที่เป็นฟอยล์ด้านในเนี่ยเขาทำมาให้ลองนะครับตัวนี้ นะครับ ฟอยล์เนี่ยเขาไว้ลองนะครับบ้างไม่รู้ว่าลองยังไงครับนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับซองตัวนี้ไว้ลองนะครับนี่ครับ สวมมาอย่างนี้นะครับ บีบนะครับ แต่สำหรับ คนที่ชอบความสะใจนะครับ อย่างนี้เลยครับ บีบอย่างนี้เลยครับ แต่ผมกลัวครับผมไม่บีบครับผมกลัวครับ อันนี้ไม่สงวนนะครับสำหรับ แบบ ชอบความรุนแรง แต่ <laughs> ผมไม่ลองครับผมมาใส่ถุงลองดีกว่าครับ นี่ครับลองครับ นี่ครับ นี่ครับลองยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ แต่ว่าวิธีดั้งเดิมก็คือใช้ไขควงครับไขควงตัวนี้แทนยุงครับ ตบตัวนี้นี้นะครับ ไขควงจิ้มอย่างนี้นะครับ อันนี้คือดั้งเดิมกรณีที่เรามี ไขควงไปด้วยครับถ้าไปตลาดนัดก็ พกไขควงไปด้วยก็ได้ครับ <laughs> เอาไปลองตัวนี้ครับลองตัวนี้นะครับ เขาจะรู้ว่าเราตั้งใจมาเลือกครับ นะครับถ้าไม่แรงก็ไม่ต้องเอามานะครับ นี่ครับเวลาไปห้างก็ไปลองดูครับ ถ้าแรงแรงแต่แรกครับถ้าครั้งแรกไม่แรงอย่าไปซื้อนะครับ ผมโดนมาเยอะนะครับ ตอนนี้ประสบการณ์การเลือกไม้ตียุงนี่ ถามว่าเยอะไหม หมดไปหลายอันเหมือนกันครับ <laughs> แต่รุ่นนี้โอเคครับนี่ครับรุนแรงครับลองให้ดูครับรุ่นพิเศษครับ นี่ครับ ครับวันนี้ผมจะมา ทำรีวิวนะครับการเลือกไม้ตียุง ครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวผมมีคลิปดีๆทิปดีๆในการเลือกซื้อสินค้าต่างๆเดี๋ยวมาทำรีวิวให้ดูตลอดนะครับ วันนี้ก็ ฝากช่องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ